กำลังมองหาเว็บซื้อ Steam Wallet กันอยู่หรือเปล่าพวกแกลองมาดูของสปอนเซอร์เราก่อนไหมที่นี่ get steam wallet เรามีตั้งแต่ราคาเท่าข้าวจานเดียวไปจนถึงเป็นพันนะ่ะทิมจึกรับ Wallet เอามากดสตีมหมดตูดแดกมามาสบายใจไปทั้งเดือนยังไงลองแวะเข้ามาดูวิธีกันในเว็บก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับเรามีวิดีโอแนะนำการซื้อให้เข้าใจง่ายๆหลายช่องทางให้เลือกคิดจะซื้อเกม Steam คิดถึง get steam w a l l e t com ก่อนอื่นผมขอเตือนคนที่ยังเล่นไม่จบหรือคิดว่าเดือนหน้ากูจะไปซื้อเกมนี้มาเล่นเนี่ยให้รีบปิดคลิปนี้ซะน,นะครับเพราะว่ามันเป็นมิชชั่นสุดท้ายที่จะมีคริติคอลสปอยที่รุนแรงที่สุดในเกมละผมเตือนคุณแ,แล้วนะ Don't you die on me, damn it! BP dropping. Intubate now. Cardiac arrest is in B.P. No response. Hit him again. Clear. How's he doing? Well, he stabilized, but it took too long. He's in a coma. What about him? Yeah, uh, took some shrapnel to the head. ชื่อมิชชั่น The Man Who Sold the World จริงๆแล้วมันเป็นชื่อเพลงที่คุณได้ยินตอนเริ่มเกมนั่นแหละครับมันเป็นเพลงยุค7ซเตยุคเจของเดวิดโบวีครับเนื้อเพลงมันเนี่ยติดแดกมากๆครับคุณซึ่งต่อให้ผมแปลเป็นไทยผมแปลให้คุณได้นะแต่ว่าแปลไปก็อ่านไม่เข้าใจความหมายของเพลงมันหรอกเพราะขนาดฝรั่งมันยังงงกันเองเลยอารมณ์โดยรวมของเพลงเนี่ยประมาณว่าคนคนหนึ่งได้เจอกับร่างเงาที่ดูเหมือนตัวเองนะครับ ซึงมันจะไปพ้องกับปมในเกมที่ผมกำลังจะเฉลยต่อไปนี้แต่ถ้าตามรูปประโยคจริงๆเนี่ย The man who sold the world ไม่ได้แปลว่าคนขายโลกนะ sold ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าขายนะครับเวลาเราโม้อะไรให้ฝรั่งฟังเนี่ยถ้าฝรั่งไม่เชื่อมันจะบอกกับเราว่า I'm not buying I'm t i not buying it, not buying it กูไม่ซื้อว่ะก็คือกูไม่เชื่อนั่นเองดังนั้น The man who sold the world จึงมีความหมายว่า ชายผู้ลวงคนทั้งโลกได้สำเร็จนั่นเองส่วนจะลวงอะไรนั้นไปดูกันครับในมิชชั่นนี้เนี่ยคนมวยจะยัดเยียดให้เราเล่นมิชชั่นแรกใหม่ตั้งแต่เริ่มดูคัดซีนคานตามง่ามตูดใหม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยตามสันดานของชาแนลแล้วเนี่ยผมจะโดดข้าไว้ช่วงที่ซ้ำเป็นช่วงๆไปนะครับใครลืมก็ไปกดดูคลิปแรกเอาละกันเนาะ I need to tell you something Please listen and try Not to panic. You've been in a coma for quite some time. Yes, yes, I know. You would like to know how long. I'm afraid it's been. nine years. Damn it! <coughs> Nosso coma. Nosso coma. Nosso coma. Okay. The, the fragments are lodged deep within your cerebral cortex. we couldn't give you an MRI. The metal, you see. But even if we were to extract it, you would most likely suffer a brain hemorrhage. Κάποιος ήδη γνωρίζει ότι έχει ξυπνήσει. μεγάλο κίνημα. Πρέπει να ενεργήσουμε άμεσα. τον την εγχείρηση. it's true there are those who wish you would never woken up you should be dead but you're not the wheels are in motion your enemies are everywhere we must alter your appearance immediately otherwise i fear you won't leave this place alive it's a wide open world up. So, there's something we need to take care of first. This is you as you've lived until this day. I'm going to change your appearance. We have no other choice. Very good. Now, let's remove these bandages. Hmm, your face has healed nicely. To tell you the truth, these bandages were more for your protection, to hide you from those who want you dead. As of today, your name is Ahab. Forget everything your name, your past. Everything feels alright. way boss hurry Use that bike. It's tuned up and ready to go. I'll handle the rest. Here. That's your name as of today. You best change your face, too. This one, he'll take your place. From here on, he's Snake. He believes it, too. My very own phantom, huh? <laughs> Boss, the whole world wants your head. Don't worry, he can handle it. Move now, quickly. Aren't you forgetting something? อุตตะตลอดเวลาที่ผ่านมาเราเล่นเป็นบิ๊กบอสตัวปลอมเนี่ยส่วนไออิสมาเอลมนุษย์ง่ามโตนันคือตัวจริงแก้งตกใจแป๊บจริงๆผมเอกใจนแต่เริ่มเกมแล้ะ ตรงนี้ถือว่าฮีเดโอพาดมากๆครับที่เอาคีเฟอร์วันเดลันหนึ่งในนักสแสดงที่มีเสียงคุ้นหูที่สุดในโลกมาพากเป็นเสียงบิกบอสมันพาคคน2คนด้วยเสียงเดียวกันซีนเดียวกันอย่างนี้แถมยังเป็นปมสำคัญที่สุดของเรื่องอเ,เป็นอะไรที่เฟลย่างไม่น่าให้อภัยครับ อันนี้จะเป็นเทปที่บิ๊กบอสตัวจริงฝากถึงตัวปอมนะครับจุดนี้จะเฉลยว่าและไอตัวปลอมเนี่ยมันเป็นใครซึ่งจะเป็นการย้อนกลับไปส่องอดีตในภาคกล่าวซีโร่ครับช่วงที่บิ๊กบอสยังอยู่บนหอก่อนที่จะระเบิด I cheated death thanks to you. And thanks to you, I've left my mark. You have too. You've written your own history. You're your own man. I'm Big Boss. And you are too. No. He's the two of us together. Where we are today, we built it. This story, this legend, it's ours. We can change the world and with it the future. I am you and you are me. Carry that with you wherever you go. Thank you, my friend. From here on out, you're a Big Boss. สรุปสักทีนะครับอันนี้คือมัดรวมนะครับรวบยอดเบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้นหลังฉากให้ฟังในรวดเดียวเลยตั้งใจนะครับนักเรียนหลังหอระเบิดเนี่ยบิ๊กบอสก็เข้าโรงพยาบาลตกอยู่ในสภาวะโคมา่าใช่ไหมทีนี้เนี่ยวันนั้นนะผู้รอดชีวิตบนฮอเนี่ยไม่ได้มีแค่บิ๊กบอสครับแต่มันยังมีมิลเลอร์แล้วก็เมดิก ไม่เด็กคือหมอทหารที่ผ่าท้องพาสนะครับทั้ง3าคนนี้ถูกเข็นเข้าโรงพยาบาลมาพร้อมๆกันในวันนั้นซึ่งหมอคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่หมอโง่ๆคนหนึ่งที่บังเอิญมาอยู่บนฮอล์หรอกนะแต่เป็นทหารคนสนิทระดับมือซ้ายคนหนึ่งที่ติดตามบิ๊กบอสมาโดยตลอดอหมอคนนี้อาการหนักบิ๊กบอสอีกครับคือนอกจากโคม่าแล้วเนี่ยแขนก็ยังขาดโดนสเก็ตกระดูใครก็ไม่รู้ปิวมาปักหัวนะครับไอที่คุณเห็นเป็นเขานั่นแหละ แต่ดูจากมุมแล้วน่าจะเป็นกระดูกของพาสนะครับยังจำกันได้ไหมครับที่ผมบอกว่าสกาวเฟสเนี่ยหักหลังซีโร่หัวหน้าตัวเองสกาวเฟสส่งปรสิทธิ์ไปรอบสังหาร, Zero รซีโร่ครับซีโร่ก็รับไปเต็มๆครับป่วยหนักมากระหว่างที่หลบซ่อนตัวใน Safe House เซฟเฮาส์เพื่อรักษาตัวเนี่ยซีโร่ก็ทราบว่าฐาน MSF ของบิ๊กบอสเพื่อนรักเนี่ยโดนสกาวเฟสเล่นด้วยเช่นกันผลคือบิ๊กบอสโคม่า ซีโร่ได้อย่างนั้นเนี่ยกระทั่งชีวิตตัวเองเอาแทบไม่รอดแต่ก็แอบวางแผนช่วยสหายเก่าอย่างบิ๊กบอสถึงเจ้าตัวจะเกลียดเขาระดับร้องอีก็ตามแบนะซีโร่เนี่ยได้เอาตัวบิ๊กบอสมาซุ่มไว้ที่โรงพยาบาลน,นอกในประเทศไซปัสแล้วดําเนินการแผนตัวปลอมขึ้นด้วยการถ่ายโอนความทรงจําในอดีตของบิ๊กบอสตัวจริงทั้งหมดใส่ลงไปในตัวหมอคนสด็จของบิ๊กบอสที่นอนโคม่าอยู่ข้างๆกัน ให้หมอเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นบิ๊กบอสล่อเป้าให้บิ๊กบอสตัวจริงจะได้ปลอดภัยซีโร่ติดต่อโอเซลอตครับบอกแผนนี้กับเขาไาว้วานให้เขามาช่วยดูแลแผนให้โอเซลอตไม่ได้เป็นลูกน้องซีโร่นะครับแต่แกนับถือบิ๊กบอสมากก็เลยรับปากว่าจะช่วยในขณะที่ตัวซีโร่เองเนี่ยกลับไปนอนหยอดน้ำข้าต้มต่อแล้วบิ๊กบอสตัวจริงก็ฟื้นจากโคม่าก,ก่อนครับแต่ก็ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลนะ จจกแจงเอาผ้ามาพันหน้านะเกงไหนไม่นุ่งปลอมตัวเป็นอิสมาเอลมนุษย์ง่ามตูดรอจังหวะที่สเกาเฟสจะมาโจมตีลงพยาบาลต่อมาอีหมอคนสนิทหรือตัวปลอมเนี่ยก็ฟื้นจากโคม่าที่มาทีหลังครับซึ่งก็คือตอนเริ่มเกมนั่นแหละเนื่องจากถูกถ่ายโอนความทรงจําเข้าไปเนี่ยแถมที่ผ่านมาก็ไปไหนมาไหนกับบิ๊กบอสตัวจริงมาตลอดครับมีประสบการณ์ร่วมกันมากระทั่งถึงตอนฮอบึ้มเลยทีเดียว ไหนจะโดนผ่าตัดเปลี่ยนหน้าให้เหมือนกับบิ๊กบอสฝีมือการลบก็บขั้นเทพแถมยังจงรักภักดีกับบิ๊กบอสขนาดเอาตัวบังระเบิดให้อีกต่างหากแหมจะมีใครเหมาะไปกว่านี้อีกล่ะแกถึงตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเชื่อสนิทใจว่ากูเองแหละคือบิ๊กบอสนะครับแล้วสเกลเฟสก็โจมตีโรงพยาบาลถึงคาดโอสเลอตที่นั่งยองๆรออยู่หลังโรงพยาบาลมาตลอดไม่ได้ไปทามาหาแดกเขาสักทีก็เลยขี่ม้าขาวเข้ามาช่วย ซึ่งหน้าที่ของโอเซลอตที่ได้รับมอบหมายมาจากซีโร่ก็คือให้ช่วยสนับสนุนบิ๊กบอสปลอมเนี่ยจัดตั้งกองกำลังไดมอนด์ด็อกขึ้นเพื่ออะไรเพื่อล่อเป้าเปิดทางให้บิ๊กบอสตัวจริงไปไปทำตามฝันบอกแค่นี้ก่อนละกันในโลกนี้มีคนที่รู้แผนตัวปลอมนี่เพียง3คนเท่านั้นบิ๊กบอสตัวจริงนะครับซีโร่แล้วก็โอเซลอตส่วนอ e ีมิลเลอร์นี่ไม่รู้ที่อะไรสักอย่างเลยนะฮะ แต่ตอนนี้นะฉากจบเนี่ยก็คือมีเพิ่มมาเป็น4คนแล้วนะครับคือบิ๊กบอสตัวปลอมอีกคนหรือพ่อหมอหรือวีนอมสเน็กจำชื่อนี้ไว้นะครับต่อไปนี้ถ้ามีใครพูดถึงวีนอมสเน็กที่แปลว่างูพิษเนี่ยเขาหมายถึงบิ๊กบอสตัวปลอมคนนี้ถึงตอนนี้ต้องเรียกว่าแผนของซีโร่เนี่ยสำเร็จอย่างงดงามครับสกาวเฟสหัวบวยก็ตายไปแล้วก็ได้เวลาเริ่มแผนต่อไปแผนอะไรก็แผนในเพลนเกียร์ภาคแรกสุดในโลกที่วางขายเมื่อยี่ห้าปีก่อน,นครับ อะไรนะยังเป็นวุนอยู่โอเคเล่าให้ฟังเรื่องมีอยู่ว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเออ่แต่ถ้าอ้างอิงตามทม์ไลน์ต้องบอกอานาคตดิคือตอนนี้ในเกมมันปี1984ใช่ไหมในอีก11ปีข้างหน้าปี1995เนี่ยโซลิดสเนกที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นคนนิ่งของบิ๊กบอสได้โตเป็นหนุ่มแล้วครับเขาอยู่หน่วย Fox กซ์เ เขาได้รับคำสั่งจากบิ๊กบอสตัวจริงให้ไปทำภารกิจที่มีชื่อว่า Operation Intrude N313 Intrude แปลว่าล่วงล้ำหรือบุกรุกนะครับซึ่งภารกิจก็คือการเข้าไปทำลายอาวุธนิวเคลียร์ในฐานของกองกำลังเตอาวุธที่ชื่อว่า o u t e r Heaven แต่แล้วเมื่อโซเดสเน็กไปถึงเขาก็พบว่าอุตตหบิ๊กบอสเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอา t เ r อ e a เ e เว่นนี่เอง แล้วไปทันเกียร์ภาคแรกก็จบลงแบบนั้นครับแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าบิ๊กบอสที่รับบทตัวร้ายในภาคแรกเนี่ยมันไม่ใช่บิ๊กบอสตัวจริงแต่เป็นวีนอมสเนคบิ๊กบอสตัวปลอมคนนี้ก็มึงน่นแหละครับคุณผู้เล่นครับมึงเองน่นแหละทําไมวีนอมสเนคกถึงทำอย่างนั้นเขาหักหลังตัวจริงหรอถึงได้ถูกตัวจริงสังเก็เปล่าครับวีนอมสเนคทําตามคําสั่งของตัวจริงต่างหาก ไปสั่นกันตอนไหนวะก็ตอนนี้งไงครับสังเกตเทปนะครับเทปมี2หน้าใช่ไหมหน้าับหน้า B หน้า A เนี่ยเขียนว่า From the man who sold the world เป็นเทปความในใจจากตัวจริงที่เราได้ฟังกันไปแล้วหลังจากฟังเสร็จเนี่ยเขากลับเป็นหน้า B ครับหน้า B เนี่ยปกมันเขียนเอาไว้ว่า Operation Intrude Entry บลาบลาบลา,บาชื่อเดียวกับมิชชั่นในภาคแรกครับ ได้ไหมเมื่อกี้ที่บอกไปส่วนเสียงที่เราได้ยินเป็นเสียงออดออดแอดแอดนั่นคือความจริงเป็นคําสั่งของตัวจริงให้ตัวปลอมเนี่ยไปจัดตั้งอัลเทอร์เอเวนครับเรียกว่าพักดีจุดจบสุดท้ายครับภาพในกระจกสะท้อนภาพบีนอมกําลังโชคเลือดเนี่ยแปลว่าเขากําลังจะไปรับบทปีศาจส,สงครามตามคําสั่งของตัวจริงนั่นเองอาเคียกันไป จริงๆมันยังมี after credit นะครับที่เขาอิงไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ของจริงมาเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายความให้ดูด้วยว่าอะไรเป็นอะไรแต่ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันไม่ยาวเที่ยแล้วเนี่ยไหนจะมิชชั่น51นะครับที่ถูกตัดออกไปที่ว่าอ e ีไลนเอาไ่ทันเกียร์ไปทำหอกอะไรอีกไหนจะเทปสนทนารับกับซีโร่อีกเอาเป็นว่ายังไงคงต้องเจอกันต่อไปอีกสักพักะครับ